ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาในวันนี้คงเป็นคำถามของนักเรียนอีกเช่นเคย นักเรียนถามว่า เราคบหาดูใจกันเราซื่อสัตย์กัน เราทุ่มเทต่อความรักที่มีให้เขาทุกอย่าง แต่ทำไมเขาไม่เห็นซื่อสัตย์ ไม่เห็นความซื่อสัตย์ที่เรามีให้เขา เขาถึงกับคบคนอื่น อีกและในชีวิตของเขาของเรา เราจะเจอคนที่เขาดีและรักเราไหม เหมือนที่เราทำให้ กับคนอื่น คือนี้ก็เป็นความคิดแบบเด็กๆนะฮะ เป็นการวาด หวังในสิ่งที่ ว่าต้องเป็นอย่างที่ฉันต้องการ ประการแรกวัยมันก็ไม่หายอยู่แล้ว คืออยู่ในวัยที่จะต้องศึกษาแล้วเรียน และการไปทุ่มเทกับคนรักและสิ่งที่เรารักเนี่ยมันเป็นการสูญเสียเวลา ที่จะต้องใช้ไปในการศึกษาและเรียน เพราะหน้าที่หลักของนักเรียนก็คือเรียน แล้วก็ไม่ต้องไปคิดฝันในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเพ้อเจ้อไป คนเราเกิดมาชาตินะ การบริหารจัดการกับชีวิตกับคนกับทรัพย์เนี่ย คือทรัพย์มันไม่มีชีวิตแต่ว่ามีคนอื่นก็ต้องการมาก ในขณะที่ชีวิตเนี่ยมันคิดได้มันดิ้นได้ แล้วก็ เขาอาจจะ ต้องการอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่เราก็ได้ ปัญสามีภรรยาที่เขาแต่งงานกันแล้วอยู่กันมาตลอดโดยไม่ทะเลาะวิวาทกันเนี่ย มันหนึ่งในล้านนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังไอ้สวยหรูโลกในจินตนาการอย่างนั้น ในเมื่อสังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยง ความรักมันก็ไม่เที่ยงความชังมันก็ไม่เที่ยง ความโกรธความเกลียดมันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปตามเงื่อนไขปัจจัยต่างๆ การครองเรือนครองสุขจึง เป็นเพียงความหวังแต่ไม่ใช่มีได้ง่าย เวลานี้ที่ดีที่สุดก็คือนักเรียนจะต้องตั้งใจศึกษาแล้วเรียนแล้วก็เรียนให้สูง อย่างน้อยที่สุดต้องได้ปริญญาตรี แล้วก็ตั้งความหวังตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่จะเรียนปริญญาโทปริญญาเอกในโอกาสต่อไป เพื่อใช้ชีวิตในกระแสโลกาภิวัตน์ยุคสื่อสารโทรคมนาคมยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ย สามารถจะหาความสุขให้แก่ชีวิตได้ แล้วก็เป็นชีวิตที่อยู่ดีมีสุขได้ในโอกาสต่อไป การฝันคือคำถามที่ นักเรียนถามมาเนี่ยคือถ้าเราไปดูเกรดดูข้อสอบ ในแต่ละปีเนี่ยก็แสดงว่า เกรดไม่ดีเท่าไหร่หรอก เพราะอย่าลืมว่าในขณะที่เราคิดถึงคนอื่นอยู่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอะไรก็ช่างเถอะแต่ว่า เราไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อตัวเรา เราไม่ซื่อสัตย์ต่อครูบาอาจารย์เราไม่ซื่อสัตย์ต่อตำรับตำราที่เราจะเรียน และเราก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อเวลาที่ต้องใช้ไปในการเรียน เพราะในความซื่อสัตย์บางทีมันก็ต้องเลือกเหมือนกันว่าจะซื่อสัตย์กับใคร แล้วก็เวลาอะไรฐานะเราเป็นใคร ความเหมาะความควรมันอยู่ตรงไหน คือนักเรียนจะต้องคิดได้มากเป็นพิเศษ ลักษณะการชิงสุกก่อนหาม เป็นการ ริดรอนอนาคตของเรา ให้มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนมากยิ่งขึ้น เพราะอะไรเพราะว่า ในสนามของการศึกษาเราเรียนเนี่ยมันเป็นการแข่งขันตลอดชีวิต แต่เราไปหยุดพักเสียเนี่ย มันก็แสดงว่าเราก็ตกหลังเราก็ล้าหลัง โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้ยาก ก็ต่อไปถามว่า ปัจจุบัน คนเราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน แต่มีคนใดคนหนึ่งในครอบครัวตายไป จะมีโอกาสกลับมาเกิดเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน หรือเป็นพ่อแม่ลูกกันอีกได้หรือไม่อย่างไร คือเราต้องมองในกฎความจริงนะว่าในความเป็นครอบครัวเนี่ย การที่เราเกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันแสดงถึงผลบุญในอดีต เรียกว่าปุเพกตปุญญาตา บุญที่เรากระทำไว้ในการก่อนแล้วก็เรียกว่าบุพเพสันนิวาสเคยอยู่ร่วมกันมาในการก่อน โดยพื้นฐานบุญก็คือทาน ศรัทธา สม่ำเสมอกันศีลสม่ำเสมอกันความเสียสละสม่ำเสมอกันปัญญาสม่ำเสมอกัน ทีนี้ชาติปัจจุบันยังเสมอหรือเปล่า มันก็ต้องดูว่า เรามีพฤติกรรมมีการประพฤติปฏิบัติตนเนี่ย มันเข้ากันได้ดีไหมสม่ำเสมอกันไหม หรือประการหนึ่งเนี่ย แต่ตอนช่วงตายนะ สมมติว่า พ่อแม่ตายไปก่อนเราสัก20 ปี แล้วเราก็ตายไป ในขณะที่เราตายไปเนี่ยเรามีศรัทธามีศีลมีความเสียสละมีปัญญาสม่ำเสมอกัน โอกาสที่เราจะเกิดเป็นลูกของพ่อแม่ หรือว่าพ่อหรือแม่เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าชาติต่อไปเนี่ยคนทั้งคู่เนี่ยเขามี คุณธรรมเสมอกันไหมแล้วเกิดร่วมกันไหม แล้วก็ได้แต่งงานกันไหมมันก็มีปัจจัยอีกเยอะเลย ถ้าหากว่ามีปัจจัยเราอาจจะเกิดได้ แต่ไม่ใช่ลงตัวหรอก และในขณะเดียวกันถ้าเราตายก่อนพ่อแม่เนี่ยเราจะพ่อแม่จะเกิดเป็นลูกของเรามันก็เป็นไปไม่ได้ ก็เว้นไว้แต่ว่าเราตายไปนานอีกแล้ว แล้วเราก็ทำบุญทำกุศลด้วยกัน ต่อมาอีก20 ปี25 ปีพ่อแม่ตายไปก็อาจจะเกิดได้ แต่ก็หาข้อยุติไม่ได้ ถ้าปรารถนาการเกิดร่วมกันในภพชาติต่อๆไป ก็จะต้อง บำเพ็ญศรัทธาให้สม่ำเสมอกัน ศีลให้สม่ำเสมอกัน ความเสียสละให้สม่ำเสมอกันและปัญญาสม่ำเสมอกัน เราก็ดูปัจจุบันเนี่ยมันมีข้าวว่าจะเข้ากันได้ดีหรือเปล่า ถ้าในปัจจุบันมีแต่ความขัดแย้งมีการทะเลาะวิวาทกันลูกก็ดื้อ นะพ่อแม่ก็ไม่เอาใจใส่ลูกหรือพ่อแม่ก็เบื่อหน่าย ระอากับพฤติกรรมของลูกอย่างนี้ก็เกิดได้ยาก เอาปัจจุบันนั้นดีก่อนก็แล้วกัน อนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตปัจจุบันเราอยู่ร่วมกันให้ เป็นปกติสุขลูกก็ทำหน้าที่ของลูกที่ดี พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ของพ่อแม่ที่ดี ซึ่งก็สูตรง่ายๆที่พระเจ้าทรงวางไว้ก็คือ ในฐานะของลูกเนี่ยพ่อแม่เลี้ยงเรามาแล้วเราต้องเลี้ยงท่านตอบ ช่วยเหลือในกิจการงานต่างๆของท่าน ดำรงวงศกุล ประพฤติตนให้เหมาะสมแก่การเป็นทายาทของสกุล เมื่อท่านตายไปก็ทำบุญอุทิศกุศลส่งไปให้ พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ห้ามปรามลูกจากความชั่ว ให้ลูกประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี ให้ศึกษาและเรียนศิลปะวิทยาการต่างๆ ตกแต่งให้มีครอบมีครัวเป็นฝั่งเป็นฝาเป็นหลักเป็นฐาน แล้วก็มอบทรัพย์สมบัติให้ ในโอกาสที่เหมาะที่ควรแก่การมอบทรัพย์สมบัติให้ ซึ่งก็ไม่จำเป็นจะต้องเน้นไปที่มรดกก้อนใหญ่ๆเท่าไหร่หรอก คือส่งเสริมสนับสนุนเรื่องการศึกษา ที่เป็นทรัพย์ซึ่งจ่ายไม่หมดไม่สิ้นเนี่ย ลูกก็ใช้ความรู้จากการศึกษาที่พ่อแม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เรียน ไปประกอบอาชีพสร้างสถานะของตัวเอง พัฒนาทรัพย์ของตัวเอง ก็ถ้าอย่างนี้ มันก็อยู่ร่วมกันด้วยความรักความผูกพัน ในสังสารวัฏที่ยาวนานเนี่ย โอกาสที่คนจะไม่เคยเกิดร่วมกันเนี่ยมันมีได้ยาก เพียงแต่ว่าเกิดร่วมกันในฐานะอะไร ห่างไกลมากน้อยแค่ไหนเพียงไร การที่คนบางคนพอเจอกันเราชอบใจเขาเลยเนี่ย ก็แสดงว่าเคยเกิดร่วมกันมาในชาติปางก่อน มาชาติปัจจุบันพอเห็นหน้าปั๊บเราก็ชอบใจปุ๊บเลย แต่บางคนพอเห็นหน้าปั๊บเราไม่ชอบ ก็แสดงว่าในชาติปางก่อนเนี่ย เราเป็นศัตรูกันมา แล้วก็เกิดร่วมกันนั่นแหละแต่มีความรู้สึกเป็นศัตรูกัน เพราะงั้นการที่จะหวังการอยู่ร่วมกันในอนาคตจึง ต้องสร้างปัจจุบันให้ดี อนาคตไม่ได้ในชาติต่อไปก็ได้ในชาติต่อๆไป เพราะเราก็ไม่ได้เกิดอีกชาติเดียวหรือสองชาติแต่ว่าเกิดอีกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้อต่อไปถามว่า เมื่อเราคิดจะฆ่าสัตว์ แต่ได้แต่คิดไม่กล้าที่จะลงมือปฏิบัติ ถามว่าแค่คิดเป็นบาปหรือยัง แต่ข้าพเจ้าไม่คิดจองล้างจองผลาญแต่ประการใด คือความคิดที่จะฆ่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวัฏกะเจตนาคือเจตนาที่จะฆ่ามันประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะ ถามว่าบาปไหมคือบาปเนี่ยมันอยู่ที่จิตเราขุ่นมัวเศร้าหมองไหมล่ะ ในขณะที่คิดเนี่ย การคิดฆ่าในจิตต้องขุ่นมัวเศร้าหมองแน่นอน เมื่อจิตขุ่นมัวเศร้าหมองมันก็ต้องบาป แต่ไม่แรงเพราะไม่ได้ฆ่า องค์ประกอบของการฆ่าหนึ่งสัตว์นั้นมีชีวิตสองเรารู้ว่าสัตว์มีชีวิตสามตั้งจิตคิดจะฆ่า ก็มีแค่อย่างแค่สามอย่าง สี่ทำความพยายามจะฆ่าห้าสัตว์ตายด้วยความพยายามมันไม่มี แต่ถ้าพูดถึงบาปมันก็บาป แต่บาปไม่มากเพราะว่าเป็นเพียงความคิด แล้วก็ไม่มีการผูกอาฆาตพยาบาทอะไรที่จะฆ่าวันหลังให้ได้อะไรต่ออะไรเนี่ยอย่าลืมว่าบาปมันเกิดที่จิต ซึ่งคิดด้วยความขุ่นมัวเศร้าหมองด้วยความโลภด้วยความริษยาด้วยความอาฆาตพยาบาทด้วยความเขลา ด้วยความหึงหวงด้วยความริษยาด้วยความแข็งดีอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็มีความเร่าร้อนเกิดขึ้นภายในจิตมีความขุ่นมัวเศร้าหมองเกิดขึ้นภายในจิต ก็อยู่ในประเภทที่เรียกว่าคิดบาป แต่ตอนนี้ยังไม่ทำบาป และยังไม่พูดบาป ก็เพียงแต่คิดก็เป็นมโนทุจริตนะทีนี้ถ้าจังหวะที่คิดเนี่ยมันไม่แน่นะ คือสมมติเราคิดก่อนที่เราจะดับจิต โอกาสที่จะตายไปด้วยจิตที่ขุ่นมัวเศร้าหมองมันก็มีได้ง่าย เพราะบางเรื่องเนี่ยที่ท่านบอกว่าแม้แต่คิดก็ผิดแล้ว คือทำยังไงว่าถ้าไม่คิดได้ก็จะเป็นการดีอยู่หรอก เพราะว่าคิดไปนั้นเป็นการเพิ่มบาปขึ้นภายในจิต แต่จิตที่สะสมความคิดบาปเอาไว้ มันก็มีแต่โทษด้วยประการทั้งปวง แต่แน่นอนแหละความคิดของมนุษย์ยังไงยังไงมันก็ จะกำกับควบคุมให้ตลอด24ชั่วโมงนี้ยังไงยังไงเราก็ทำได้ยากเพียงแต่ว่า เป็นเรื่องที่แต่ละคนจะต้องใช้ความพยายามเท่านั้น สุจริตทุจริตเนี่ยมันมีอยู่3อย่าง คือกายทุจริต ประพฤติ ทุจริตทางกายพูดทุจริตทางวาจาแล้วคิดทุจริตทางใจ มันก็มีแค่3อย่างเท่านั้นเอง แต่ตัวบาปเนี่ยมันเริ่มที่ใจ ใจเป็นตัวคิดบาป เป็นตัวบงการการทำกายให้ทำ ปากให้พูด แล้วก็จิตจะเป็นผู้รับผลของบาป แล้วบาปเนี่ยจะนำ บุคคลไปสู่ภพชาติที่ มีความหยาบกระด้างมีความทุกข์ทรมาน มากหรือน้อย ก็เป็นไปตามสมควรแก่กรณีนั้นๆ เพราะถ้าเราคิดได้ว่าแม้แต่คิดก็ผิดแล้ว แล้วก็พยายามไม่คิด พยายามสำรวมระวังความคิด ไม่คิดบาปจนถึงไม่ทำบาปไม่พูดบาป ได้มากเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งเป็นการดีมากเท่านั้น เรื่องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ในเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี